ครับผม Crazy Willy นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator นะครับ วันนี้เราก็จะมาสวมบทบาทคุณหมอนะครับ เราจะมารักษาคนไข้กันนะครับ มาเริ่มกันเลย มาดูซิคนไข้รายแรกจะเป็นยังไงบ้าง ชื่อบ๊อบเหรอครับผ่าตัดหัวใจ อ้าว จัดไปสิ รออะไร อ่ะได้เวลาผ่าตัดแล้ว มาครับ อ่ะ เริ่มแรกเราก็ต้องทำยังไงดีกับคนไข้รายนี้ อ่ะสะกิดคนไข้ก่อนสะกิดสะกิดเอ้ยอ๋อแสดงว่าคนไข้ยังไม่ตายนะครับ โอเค เราก็ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมือ หัวใจคนเราอยู่ตรงนี้นะครับ ลานลงข้างซ้าย อ้าว แต่ว่าเราติดอะไรเนี่ย ติดซี่โครงครับ เราก็ต้องหาอะไรมาผ่าซี่โครงออก ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับ นี่ไงเครื่องมือ ปั๊บ เปิดสวิตช์ก่อนนะฮะ สวิตช์ตรงไหน เปิดสวิตช์มันบังคับอะไรยากขนาดนี้วะเนี่ย เอาโอ้ยกิ้ง เปิดหน่อย สวิตช์ โอ้โหปูทำงานแล้ว มา โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณหมอคลุ้มคลั่ง มา เดี๋ยวคุณหมอจะกระเทาะกระดูกออกให้นะครับ จะตัดกระดูกออกให้ อือหือ ฟังแต่เสียงตัด เสียงตัด อือหือ ตัดออก โอ้โห โอ้คน โอ้ยโอ้ย คุณหมอทำเครื่องมือหลุดมือ เอ้า นี่ไง นี่ไงอีก เร็ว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 แต่คนไข้เสียเลือดเยอะ ตัดกระดูก โอ้ยตัดเนื้อทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเดี๋ยวขวานใส่แล้ว เอ้ย เดี๋ยวคนไข้ตาย ชิบหายแล้วเลื่อยติดเอาไม่ออก ออกเลื่อยติด คนไข้ตายแล้ว ไอ้ออกนี่เลยตายแล้วไอ้บ๊อบตายแล้ว ตาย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 เอาเลื่อยออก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  โอ้โห โอ้ยเอ้ยเอ้ย เรารีบช่วยคุณ ผมจะรีบช่วยคุณเดี๋ยวนี้ครับ ผมจะรีบช่วยคุณ ตายผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่างนะ ผม ลืมฉีดยาชา โอเค ฉีดยาชาก่อน มันบังคับยากจังวันเนี้ย จิ้ม ฉีดยาชาสิ เอาบังคับยังไง จิ้ม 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 จึ๊บ โอ้แล้วได้ฉีดยาชา เรียบร้อย เฮ้ย ยาชาพาอะไรทำไมชีวิตมันลดลง อย่างนั้นน่ะ เอาหมอฉีดผิดเข็มเหรอ หมอขอโทษ หมอขอโทษ เอ้ย จะกิ้งไปไหนแล้ว เลือดลดอย่างรัวๆเลยนั่นน่ะ จิ้ม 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 ฉีดไว้ จึ๊ก โอเค เอ้า ลดลงกว่าเดิมอีก งานงอก แค่ฉีดยาชาก็ เอ้า เข็มติด เข็มติด ติด เอ้ย หยิบเข็มขึ้นมา หยิบเข็มขึ้นมา จิ้ม แทง จึ๊ก ฉีดยา ฉีดยา อื้อ ฉีดยาสิครับเอ้ยฉีดยา โอ้ยฉีดยาเข็มเดียวมันยากขนาดนี้เลยเฮ้ยทำไงดีทำไงดี เราต้อง คนไข้ตั้งสติครับตั้งสติอย่าเพิ่งตายอย่าหลับอย่าหลับ เอาฉีดยาสลบไปปั๊มหัวใจต้องปั๊มหัวใจก่อนเอาหัวใจมันอยู่ไหนแล้วกูจะปั๊มยังไงคนไข้จะตายแล้ว เอ้ยต้องวิธีรุนแรงละค้อนทุบเลยนี่ผมจะเรียกช่วยชีวิตคุณคนไข้ เอ้ยอย่าตายนะครับอย่าตายอย่าตายอย่าตายอย่าถึงตายตอนนี้เอ้ยคุณหมอมาช่วยแล้วเอ้ย เอ้ย ตายอีกแล้ว เอาดีๆแล้ว แค่จะฉีดยาชายังยุ่งยากขนาดนั้นเลย ผมว่าปกติคุณหมอรักษาเราเขาก็ทำอย่างนี้นะครับแต่แบบว่า เราคงไม่ได้เห็นนะอ่ะผมว่าอันเนี้ย work สุดแล้วเลื่อยตัดหน่อย งีดงีด เราจะต้องคุณหมอจะไม่ทำคุณหมอสัญญาเลยคุณหมอจะไม่ทำเครื่องมือหลุดมือ คุณหมอจะค่อยๆเลื่อยนะครับ เลื่อยเอ้ยนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงคุณหมอจะเลื่อยอย่างสวยๆเอ้ยโดนปอดโดนปอดซ้ายโดนปอดซ้าย โดนปอดซ้าย เราต้องกระเทาะออก นี่แหละปาดออกให้หมดปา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 ดโอเคปาดกระดูกแล้ว เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเฮ้ยโดนปอดขวาโดนปอดขวา เฮ้ยเฮ้ย บังคับยากเหลือนิดเดียวอีกนิดเดียวคนไข้ยังมึงหลับครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 ดนปอดโดนปอดโดนปอดเอาออกเอาออกเอาออกเครื่องมือนี้อันตรายมากโอเคเดี๋ยวคุณหมอเอาเศษกระดูกโยนทิ้งก่อน คุณหมอกะไม่ดูดเลยอะดึงปอดออกดึงมันดึงยากอะไรขนาดนี้ดึงปอด เฮ้ยเลือดลดรัวๆเลย อ๋อเศษกระดูกยังออกไม่หมดต้องกระเทาะกระดูกออก โอ้แสดงว่าเอายาสีฟันคอเกตทากันเอ้ยแปรงกระดูกกันเนี่ยกระดูกแข็งแรงมากค้อนทุบยังไม่แตกเลยเอ้าค้อนตกค้อนตกเอาเลือดลดรัวๆฉีดยาฉีดยาฉีดยาเอาเข็มหายเข็มติดเข็มติดเข็มออกมาจิ้มจึ๊ก ลดเลือดลดหน่อยโอเคจิ้มอีกคุณหมอจิ้ม จิ้มอ้าวเฮ้ยได้ผลด้วย เลือดลดน้อยลง เดี๋ยวเราก็ต้องทำการ มีอุปกรณ์อะไรอีกไหมเนี่ย เฮ้ยหัวใจหยุดเต้นงานงอกเฮ้ยเร็วๆผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว เอาขวานมานี่กระท้อแทนกันแล้วกันค้อนหายเอาขวาน โอ้ยเร็วครับคนไข้แล้วคนไข้ตายฮะไอ้ โอ้โห มันรักษาระยะขนาดนี้เนี่ย ต้องเลื่อยแล้ววิธีเดียวแล้วต้องให้พี่เลื่อยจัดการ ดูอุปกรณ์หมอมือนิ่งมากนะหมอมือนิ่งเฮ้ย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 โอ้โหโดนปอดงานงอกแล้วเอายามาอีกเข็มหนึ่งเร็ว เอายามาอีกเข็มจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม จึกแทงอะแทงอีกจึกเอ้าจึก จึกโอ้ยเลือดล้นรัวๆเลยเอาปอดออกก่อนแล้วเอาปอดเฮ้ยเอาปอดออกได้แล้วเอาไปตบหน้าคนไข้หัวใจออกมาอุ้ย เอามีดตัดขั้วหัวใจก่อนมีดตัดขั้วหัวใจตัดขั้วหัวใจตัดตัดตัดเสร็จแล้วก็เอาหัวใจออกมาอ้าว นะครับเราก็ต้องมาดึงออก ดึงปอดออก นิดเดียวปอดจะออกแล้วเอ้ยปอดติดติดติดต้องโยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ มันติดกระดูกชิ้นนี้อ่ะ ไอ้คอนมาทุบเลยนี่ <laughs> ทุบเอ้ยเอ้ยเอาคนไข้ เอ้ยมันติดกระดูกครับคนไข้ใจเย็นๆตบหน้าคนไข้ก่อนตื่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 นคนไข้ตื่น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  คนไข้รู้สึกตัวครับ เอ้ยเอาออกยากจัง เอาไอ้ปอดติดอ๋อรู้แล้วเราต้องตัดปอดให้ขาดครึ่งก่อนนะครับถึงจะดึงออกปอดออกมาได้เอ้ยอ๋อชิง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 ขาดยัง เรียบร้อย ดึงออกมาไม่ได้เหรออ้าว แล้วไงต่อ อะไรดึงออกได้เนี่ย เฮ้ยไอตรงนี้มันอะไรครับเนี่ย เปิดอ๋อ หัวใจอันใหม่อยู่นี่อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ตอนนี้ก็คือจะเอา ปอดออกอะ ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยใช่ไหม เหลืออะไรบ้างในเครื่องมือขวานนะกันอะในการกระเทาะกระดูกอะกระเทาะกระดูกอีกกระเทาะกระดูกอีก อ่ะ เฮ้ย ขวานเล็งไว้ตรงนี้อ่ะกระเทาะกระดูกกระเทาะกระดูกโอ้โห มันไส้แล้วโอ้โหทั้งไส้ทั้งพุงเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ผมไม่ได้จะเอาตรงนั้นออกเอ้ยคนไข้จะตายแล้ว จะตายแล้วเอ้ย ว่าเราเลิกผ่าตัดหัวใจให้มันดีกว่าแล้วเราก็ไปศัลยกรรมหน้าให้มันดีกว่ามาลองดูเลยสิ ว่าแล้วคุณหมอจะศัลยกรรมหน้าให้นะ จะเจ็บนิดนึงนะครับโอ้ยเอ้าตกตกตกโอ้ยกรีดหัวกรีด มาคุณหมอจะศัลยกรรมหน้าให้แทนแล้วกันนะนี่เริ่มจากใบหู โอ้โหอะไรเนี่ยไม่มีเลือดสักหยดเลยเหรอ โอ้โหคนเหล็กชัดๆอ้าวทำไมเลือดลดรัวๆเลยอ่ะ ต่อไปก็เอา ที่ปั๊มหัวใจครับ มาสองอันเลยมาปั๊ม ปั๊มหน้านี่ได้ไหมเนี่ยปั๊มหน้าได้ไหม ไหนจะลองปั๊มหน้าดูปั๊มหน้า นี่แน่จึก จึก ปั๊ม ปั๊มอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปปั๊มปอดทำไมล่ะเอางานงอกติดอีกติดติดติดกับปั๊มหัวใจติดติดไปปั๊มปอดทำไม ตาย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  มันต้องเริ่มจากอะไรอะเอา โอ้ยตายซะมือคนไข้มาเอาใหม่ คุณบ๊อบครับ หมอจะทำไงดีกับคุณก่อนเนี่ย เราลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า ว่าเราต้องล้างแผลอ่ะ น้ำล้างแผลหน่อย ล้างเสร็จแล้วก็ไงดี เอ๊ะอะไรที่มันจะกระเทาะกระดูกได้ดีนะ ค้อนไงแต่คำตอบแล้วคือค้อน อ่ะทุบ ทุบทุบ ทุบอ้าว มันใช้ยากจังวะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาทุบ ทุบทุบ เอาทุบยากเว้ยเอาไหม อ่ะกระดูกก็แข็งจังเลยกินอะไรมาเนี่ยฮะ แคลเซียมสูงกันเหรอ แสดงว่าตอนเด็กกินนมเยอะเนี่ยแคลเซียมสูงมากเนี่ยอ๋อเฮ้ยทุบ ทุบอีก ไม่พัง ไม่พัง ไม่พังอีกโอ้ยผมว่าต้องไป ขอความช่วยเหลือจากพี่เลื่อยและพี่เลื่อยครับ มาเสียสยองขวัญเอ้ย กระดูกแข็งใช่ไหมกระดูกแข็งใช่ไหม มาแข็งแค่ไหนฮะกระดูกไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยจัดว่าสวยไงล่ะไปได้ดีเลยเอ้ยโอ้โหไปได้ดีเลย เอ้ยโดนปอดโดนปอดโดนปอดคุณหมอต้องมือนิ่งๆคุณหมอต้องมือนิ่งๆโดนปอดอีกแล้ว เหลือท่อนล่างคุณหมอเหลือท่อนล่างครับคุณหมอ เหลือท่อนล่างใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็นเหลือท่อนล่างอีกท่อนเดียว โอ้ยมันจับยากไปไหนนะ โอ้เอา เอ้ยทางนี้ แล้วคนไข้ก็ตายหาก็หรอกเหลือ 4,000 แล้วชีวิต ไปปาดซี่โครงไหนปาดฝั่งนี้ โอ้โหแค่จะเปลี่ยนหัวใจอลังการงานสร้างขนาดนี้ เอากิ่งคุณหมอทำหล่นมืออีกแล้วคุณหมอขอโทษ ตัด ตัด ตัดสิครับ ตัดสิเอ้ามันกิ้งไปไหนอะ โอ้ไม่ตัดแล้วมาเรามาดึงออกเลยดึงเพียวๆเลยแหละงัดซ้ายงัดขวาเอ้าได้นี่ว่า งัดซ้ายงัดขวาได้แล้วเราก็ต้อง เอา ห้ามเลือดกันครับอ่ะ ห้ามเลือดก่อน เล็งไว้ก็จิ้มจึกห้ามเลือดก่อนโอเค ชีวิตหยุดลนแล้วครับซึ่งตอนนี้เราจะทำไงดีเอ่ย ผมว่าเราต้องเอากรรไกรมาตัดแชบๆก่อน แชบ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  เอากรรไกรติด เสร็จแล้วเราก็ดึงหัวใจออกมา หัวใจอ่ะหัวใจอ่ะ ติดอีกครับ งั้นเอาเลื่อยตัดแม่งเลยกันนี่ เลื่อยตัดหัวใจเลยตัดออก ตัดให้หมดตัดให้หมด ดึงหัวใจออกมาดึงหัวใจออกมา ดึงไม่ได้อีกก้าวเดียวนั้นอ้าว โอ้โห เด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 เอาออกมาหมดแล้วกันเนี่ย ดึงมาดึงให้ออกปอดอีกข้างหนึ่งต้องดึงให้ออกโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาให้ออกปอดจะออกแล้ว เอาละเรื่องหัวใจตอนแรกเราต้องฉีดยาก่อนครับฉีดยาฉีดยาไม่ใช่แก้วน้ำคุณหมอ ฉีดยาครับแล้วกันจึ๊กโอเค ฉีดยาแล้วเราก็จะเอาไงต่อดี เรายังดึงออกมาไม่ได้ครับหัวใจไม่รู้มันติดอะไรไม่รู้เราลองเอานี้มาตัดก่อนมันคืออะไรมันคืออะไรเอ่ย หรือว่าต้องใช้ค้อนทุบครับขวาน นี่ไงขวาน มาติดอะไรวะติดอะไรติดอะไรติดอะไรตัดขั้วหัวใจตัดให้หมดตัด ห่วงมันโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวคนไข้ตาย อ่ะดึงอะไรออก อ้าวตายโธ่เอ้ยคนไข้จะเปลี่ยนหัวใจซะหน่อย มันเปลี่ยนหัวใจยากขนาดนี้แล้วนี่อะไรเนี่ย ดึงออกซิมันคืออะไรเฮ้ยอ้าว อะไรอะ ไม่รู้นะครับ เฮ้ยหรือว่ามันเป็นช่องทางลัด รู้แล้วพี่เลื่อย เหมือนจะบรรลุเหมือนจะบรรลุ พี่เลื่อยเลื่อยแป๊บพี่เลื่อยเลื่อยแป๊บเลื่อยไปเลื่อยไป เลื่อยก่อน มือเราต้องนิ่งมือเราต้องนิ่งไงล่ะ ปาดกระดูกออกปาดกระดูกออกพี่เลื่อย เป็นไงครับเป็นไงมือนิ่งแล้วคุณหมอเฮ้ยโดนเนื้อคุณหมอโดนเนื้อเลือดลดรัวๆเลย เลือดไหลไม่หยุด เอ้ยอ้าวงานงอก นี่ไงนี่ไง อ่ะเดี๋ยวเราจะ อือหืออือหือปาดปาดปาด มา อันนี้จริงเราอาจจะต้องเข้าไปยังข้างในก็ได้ โอเคเอาเลยออกเอาเลยออกเลยออกมันไปปาดหัวใจแล้วเฮ้ยงานงอกเอ้ยเอาเลยออกเอาเลยออกไปเลื่อยออกไป ฉีดยาก่อนฉีดยา เราต้องไม่ลืมที่จะฉีดยานะครับฉีดยา จึ๊ก เอ้ยเลือดยังไหลอยู่อ๋อเลือดหยุดไหลแล้ว มา ดึงปอดออกมาเลยได้ไหม ดึงปอดไม่ได้เอ้ยได้ อ่ะดึงออกมาสิอ้าวมันดึงยากเลยขนาดนี้โอเค หัวใจครับ เราจะดึงหัวใจออกมายังไงดี ดึงหัวใจออกมา ดึง หรือว่าเราต้องหาอะไรมาตัดใช่ เราต้องมีมีดหมอ นี่แหละไม่ใช่มีดหมอมีดหมอ เราต้องมานี่เราต้องเล็งที่ขั้วหัวใจ ตัดชึบ ชึบ ชึบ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  ตัดเสร็จแล้วเอาหัวใจออกมา อ่ะดึงหัวใจออกมาทำไมดึงหัวใจไม่ได้ อ่ะในเมื่อดึงหัวใจไม่ได้ใช่ไหมกูยัดให้มึงสองดวงเลยอ่ะ อ่ะยัดให้สองดวงเลยอ่ะเนี่ยหัวใจสองดวงเลยเอาอีกดวงหนึ่งออกมาสิออกมา ทำยังไงดีมันต้องฉีดยา ต้องฉีดยาครับนะรอฉีดยาต้องฉีดยาอีกอันหนึ่ง จึ๊บ แทงจึ๊กจึ๊กโอ้โหโอเคเป็นไงอ่ะเฮ้ยโอ้โห ตายแล้วยัดไปให้สองดวงเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงไม่ถูกตายอีกแล้วเราจะทำยังไงดีนะ เฮ้ยเลือดยังไม่หยุดไหลเลยเราต้องเอาไปฉีดยากันครับฉีดเข้าหัวใจสูบฉีดโอเคสูบฉีดเสร็จแล้วเอาเข็มออกมา เปิดกล่องหัวใจออกมาครับโอเค แล้วก็เอ้ยเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราจะช่วยชีวิตเขาคนนี้นะครับเราเอาปากกามา เขียนลายเซ็นที่หัวใจเขาก็หน่อยดีกว่า <laughs> เขียนนี่คือลายเซ็นเป็นหลักฐานว่าเราเป็นคนผ่าตัดหัวใจเขาเอ้าหัวใจเดี๋ยวคือเกือบตกแล้ว เราจะอะไรผ่าตัดเขาดีครับ เฮ้ยใช้นี่คีบออกมาได้ป่ะเนี่ย คีบหัวใจไงอ่ะคีบหัวใจจึ๊กคีบออกมา คีบหัวใจคีบหัวใจออกมา คีบออกมาเอ้าไม่ได้ครับ เอออันนี้เครื่องอะไรอ่ะอ้าว ไปปิดเครื่องเขาทำไม แล้วเนี่ย อุ้ยอ๋อลดมีการลดแรงดัน ลดการเต้นของหัวใจ ให้มันเต้นช้าลงนะครับ เราจะได้รักษาได้ปลอดภัย หัวใจคนเราควรเต้นอยู่ที่80ถึง120นะครับ หัวใจคนเราควรจะเต้นประมาณนี้รัฐบาลจะได้ไม่จับนะครับตำรวจจะได้ไม่จับ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย โอเค อยู่ที่64แล้วเสร็จแล้วไงต่อล่ะ เฮ้ยไม่แน่งานนี้อาจจะไปได้สวย ผมว่ามันติดไอ้ตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวเอาค้อนก่อนละกันครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นเอาค้อนทุบตรงนี้ออกก่อนครับ อ่ะค้อนทุบตรงนี้ ทุบตรงเนี้ยทุบซี่โครงทุบออกติดซี่โครง เอ้ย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  ควงเลยควงเลยนี่ อีกนิดเดียวฟาดโอ้ย ออกได้ยัง อันนี้เขาเรียกอะไรอะกระเพาะอาหารใช่ไหมเอาออกไปก่อนเลย แล้วจะเอาหัวใจออกมาไงเนี่ย อ่ะ กูเอาหัวใจมึงยัดเข้ากระเพาะเลยแล้วกัน แล้วก็ทำไงดี โอ้ยมันขนาดใหญ่กว่ากันครับหัวใจ ใหญ่กว่าเหรอเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ หัวใจกลัวสูบฉีดไม่พอเดี๋ยวเจาะรูหัวใจเพิ่มนะจะได้สูบฉีด เจาะรูเพิ่มเจาะรูหัวใจเพิ่มเอ้ยเอ้ย ฟังแต่เสียง เจาะอันนี้เจาะอันนี้ เจาะรูจึงจึงจึง เดี๋ยวสูบฉีดไม่สะดวกนะเจาะรูให้เพิ่มไง เฮ้ยเจาะอะไรร่างกาย เฮ้ยดูแลทำอะไรดีเจาะหูให้คนไข้เล่นดีกว่าเจาะหูคนไข้จื้อ ในงานแฟชั่นเจาะหูกำลังมาดัง เปลี่ยนหัวใจวันนี้แถมฟรีเจาะหูฟรีแล้วก็เอาเราต้องมีจิวเอาอะไรดีเอาจิวเท่าขวดน้ำมายัดมัน ยัด <laughs> คุณหมอขอยัดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เปิดเครื่องนี้หน่อย ปิดแม่งเลยนี่ปล่อยมันตายเลยนี่มาชมมาช่วยแล้ว ปั๊มหัวใจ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 มานี่มานี่ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจจึกจึกเร็วๆอย่าตายอย่าตายปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจจึกจึก คุณหมอช่วยอย่างเต็มที่คุณหมอช่วยอย่างเต็มที่ โอ้ย เฮ้ย รักษาคนไข้ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย โอ้ยจะทำไงดี อะไรประกาศนียบัตร อ๋อนี่ลายเซ็นผมตอนผมเซ็นไว้นี่ เฮ้ยจัดว่าแจมเอ้ยมีใครส่งอะไรมาเปิดเทปฟังได้ไหม รับโทรศัพท์หน่อยคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอขอโทรก่อนนะ 11169เดี๋ยวคุณหมอโทรเรียกรถโรงพยาบาลมาผ่าตัดคุณดีกว่าเอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยแผนการสอนเหรอ คืออะไรอะ ทุบทุบทุบ อ้าว อ๋อเป็นแบบฝึกสอน โตเอ้ย โอเค เรารู้แล้วเอ้ยอ๋อเทปไปใส่ได้ เดี๋ยวเราเอาเทปไปใส่ฟังกันครับ เปิดฝาเทปก่อนเปิดฝาเทป เปิดออก เอาเทปไปใส่ เทปไปใส่ก่อนเร็วเอ้าจะปิดทำไมเปิด เอาเทปไปใส่นะครับ ใส่เฮ้ยโยนเทปทิ้งทำไมจะใส่ เอาโอเคเปิดฟัง อะไรอ่ะ อ้าว นี่มันคืออะไรครับ ผมงงครับ2539ผิดอ้าว หมอรักษาคนไข้อยู่ดีมาอะไรเนี่ยอ้าวผิดอีกอะไรวะ1 1รัวๆแล้วกันได้ไหม แล้วมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรครับ ยานอวกาศเหรอ เฮ้ยอันนี้มันเกมอะไรกันแน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วที่นี่ที่ไหน ผมอยากกลับบ้านผมไม่รักษาแล้วคนไข้ โอ้เกิดอะไรขึ้น แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกับสไปเดอร์แมนกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แต่นี่มันคืออะไรเนี่ย